โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีชุดใหม่เข้ามานะ ก็เดี๋ยวเรามาเสียตังค์ <laughs> เราจะมาเสียตังค์กันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยรอเพชรเข้านะครับผม เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่ถึง1นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเพชรก็จะเข้าแล้วนะครับ ก็ผมจะเติมมาสัก 3,000 เพชรก็พอนะ เพราะว่าดวงผมเนี่ยมันสุดยอดดวงอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมเพชรเข้าเรียบร้อย แล้วก็ได้ VIP 8 คืนด้วยนะครับ เป็นไง สุดยอดมะ นี่อันดับ737นะผมอันดับของผมนะครับ ซึ่งก็ผมไม่ได้แบบเป็นสายดองเพชรนะครับ ก็ รีบใช้ให้มันหมด <laughs> ก็รีบใช้ให้มันหมดไปนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามารับเพชรทั้งหมดเลยนะครับ สักครู่นะครับ ขออนุญาตรับเพชรให้หมดก่อนนะโป้งกดทั้งหมดไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันมีอะไรให้เรารับอีกอ๋อตรงนี้นะครับ นี่มีอีก20เพชรนะครับผม โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าผมเนี่ย จะสุ่มชุดอะไรนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระเป๋าเพื่อที่จะ เตรียมตัวต้อนรับชุดใหม่กันดีกว่า นี่นะครับ นี่เลยชุดใหม่มันต้องคู่กับกระเป๋าแบบนี้นะครับ โอเค ในเมื่อธีมเป็นธีมทรชนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเนี่ยนะก็จะไม่พลาดที่จะใส่ชุดแบบทรงโจรนะครับ ก็ชุดแบบทรงโจรเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ชุดแบบทรงโจรเนี่ย เราจำเป็นจะต้อง ใส่แบบนี้ นะครับ นี่เลยนะครับ ชุดแบบทรงโจรแต่โอนไวอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่นะครับ นี่ทรง โจรทั้งเซ
If they think I'm a monster,
ต <laughs> ทรงโจรทั้งเซตเลยนะ โอ้โห
I'll give them a monster.
มา ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุด ทรงโจรนะครับผม ให้มันเป็นสีทองนะครับผมอ๋อ มา เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่า ผมเนี่ยนะจะได้ ตอนหมดกี่เพชรนะครับผม ผมสุ่มไม่เกิน10ทีก็ได้แล้วนะชุดนี้นะไปเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเปิด โอเค บึ้มโอเคครับผมได้มา16เหรียญนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากดอีกทีก็เปิด ว่าไงว่าไง ยังไม่มานะทุกคนนะรอบนี้ได้17เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกันอีกทีก็เปิด สีทอง ชุดทอง โอ้โห ยังไม่ใช่ รอบนี้ได้16เหรียญนะครับ ไปครับอีกทีนึง ปึ้งกดข้ามแบบทีเผลออยู่16เหรียญนะครับทุกคน อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้นะครับ เราจะต้องเก็บประมาณ400เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราเปิด ปั๊ม รอบนี้ได้19นะครับ ปุ้ง มาแล้ว โอเคครับ เราได้เป็นกล่องมานะครับผมรอบนี้ โอ้โห รอบนี้เราได้เป็นกล่องมานะครับผม คือถ้าเกิดว่ามันออกซ้ำเนี่ย เราก็จะได้เหรียญด้วยนะครับ อ้าว แล้วผมกดตรงหมาไม่เห็นมี โอเคไม่เป็นไร กด ปั๊ม อีกที ปึ้ม อีกทีหนึ่ง แป้ง โอ้โห <laughs> เอ้ย มันไม่ยอมผมว่ะ ปึ้ม อีกที เป้ง โอเคครับผม ได้ skin หมามาแล้วนะครับ โอเค มา เราขาดอีก100กว่าเหรียญเท่านั้นนะครับผม นิดเดียวครับ นิดเดียว เปิด ปุ้ง มา ปึ้ม โอ้โห ได้กระเป๋าซ้ำทุกคน โอเคครับ ไม่เป็นไร มา อีกนิดเดียว การันตี การันตีไหม โอ้โห ยัง การันตีไหม โอ้โห กระเป๋าออกซ้ำแบบรัวๆ การันตีไหมล่ะ ยัง ปึ๊บ การันตีไหม โอ้โห โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาแลกกันเลย อุ้ม เรียบร้อยฮะ โอ้ย มาแล้ว ผมเปิดแล้วผมสวมใส่ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยฮะ สรุปก็คือโดนการันตี <laughs> สรุปคือโดนการันตีนะครับผม จาก 3,500 กว่าเพชรเนี่ย มันหมดไปประมาณ 2,000 2,500 2,500 เพชรนะครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนตัวนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น ตัวไหนดี นี่เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ skill เนี่ย เดี๋ยวผมขอดาวน์โหลดก่อนนะ สักครู่นะครับ โอเค ส่วน skin เนี่ยนะ ผมจะใส่เป็น skin นี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ส่วน skill น่าจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ skill คู่หู โอเคครับ ก็จะเป็นหลังเต่านะครับผม โอเคครับ ผมก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เจอกันครับ